นิยายเสียงเรื่องรักของปรายลดาตอนที่ 46 นักวางแผน แม่ครับ รถคันนี้นั่งสบายไหมครับ ตะวันสังเกตว่าแม่ของเขานั่งเอนหลังท่าทางสบายมาก สบายสิลูก นิ่งเสียงเงียบ เก้าอี้ใหญ่นั่งสบายแม่ชอบ นางดุจเดือนพูดตามที่ตัวเองรู้สึก น้องการชอบไหม ตะวันมองผ่านกระจกถามน้องสาวที่นั่งแถวหลังคนขับ สายตาเขาเลยไปหาคนที่นั่งข้างการดาราด้วย ได้เห็นสักนิดก็ยังดี แค่นี้เขาก็พอใจแล้ว ได้อยู่ใกล้ๆได้เห็นหน้า ชอบค่ะพี่ตะวัน การชอบตั้งแต่นั่งไปใต้แล้วนะคะ คันใหญ่ นิ่งแล้วก็นิ่มสบายดี การยังคุยกับปลายเลยค่ะ ตอนที่เราไปใต้ว่าชอบรถคันนี้นอนสบาย ถ้าทุกคนชอบพี่ว่าจะซื้อไว้ใช้สักคัน พี่ก็ชอบใช้แล้วติดใจเลย ใหญ่ไปนิดแต่ขับสบายแถมประหยัดน้ำมันด้วย เวลาพาแม่เดินทางจะได้นั่งสบายๆไม่เหนื่อยมาก ถ้าคุณจะซื้อบอกผมนะ ผมจะพาไปดู เซลล์ที่ขายให้ผมบริการดีมากประภาสบอกกับตะวัน โอเค งั้นไว้สักประมาณอาทิตย์หน้าเรามาดูด้วยกัน แม่กับน้องการเลือกสีไว้เลยนะครับ ผมคิดว่าไปนครนายกก่อน ไม่เกินอาทิตย์หน้าผมจะขึ้นมาดูรถถ้ามีสีตามที่ต้องการก็จะตกลงซื้อเลย การ พี่เขาตอบมาแล้วนะ ปลายส่งผ้าล็อตเก่าไปให้เขาดู50ชุด รับไป30ที่เหลือถ้าขายไม่ได้เราก็เก็บไว้ใส่เองเนาะ พี่เขาขอดูล็อตใหม่ด้วย และจะบอกว่าโอนเงินแล้วด้วย ราคาเต็มไม่ต่อสักคำ ปลายว่ากลับไปถึงบ้านจะรีบซักรีดแล้วก็ถ่ายรูปเลย เดี๋ยวรบกวนแม่ให้บอกพี่ๆไปทำความสะอาดห้องถ่ายรูปดีกว่า ฝุ่นคงเยอะน่าดู เดี๋ยวการแพ้ฝุ่นไหนจะฝุ่นผ้าอีก ดีใจจังเลย ปรายลดาหันไปคุยกับการดาราและยื่นโทรศัพท์ให้ การดาราดู การดีใจด้วยนะปลายสุดยอดการเข้าไปดูเพจพี่เขาแล้วเขาเอาไปทำราคาแรงมากเลยอะ ธรรมดาแหละจริงๆปลายก็ทำนะตั้งแต่ขึ้นปี 4มา เจอฝึกงานด้วยปลายเลยไม่ได้ทำต่อ ยังมีลูกค้าเก่าทักมาเรื่อยๆขายได้บ้างแต่ไม่มีคนส่งให้เพราะปลายยังไม่ได้เอาผ้าไปไว้ที่หอมันเยอะมากหนักด้วย พี่ปราณดุด้วยล่ะ อยากให้ตั้งใจเรียนก่อนเพราะเวลาปลายทำผ้าก็จะอยู่แต่กับผ้าหนังสือไม่อ่าน ปลายเลยต้องหยุด พูดแล้วก็คิดถึงผ้าจังเลย ก็ไม่แน่นะปราย การได้ไปอยู่ที่ไร่นานๆ ออกกำลังกายทุกวัน การว่าการหายจากภูมิแพ้แน่ๆ เพราะแค่ไปอยู่ช่วงก่อนฝึกงาน เจออากาศบริสุทธิ์ ยังหายเลยดีขึ้นมาก การคงได้ช่วยปรายทำผ้าได้ไม่มากก็น้อยล่ะ ได้เลยตามนั้น เราต้องออกกำลังกายกันทุกวัน ช่วงนี้ก็ค่อยๆทำไปก่อน หลังรับปริญญาแล้วค่อยลุยเต็มที่ การรู้หรือยังว่ารับปริญญาช่วงไหน เราจะรับชนกันไหม น่าจะไม่นะ การดูมาแล้วห่างกันไม่กี่วันหรอก เดี๋ยวใกล้ๆเราค่อยเอาชุดครุยมาถ่ายรูปด้วยกันก่อน ไม่เป็นไร วันรับจริงไม่น่าจะมีเวลาถ่ายรูปเยอะ เพราะคนคงเยอะมาก น่าจะร้อนมากด้วย เราเอาชุดครุยมาถ่ายที่ไร่ก็ได้ ปรายก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ไว้เราดูสถานที่กันอีกที อีกนิดเดียวก็จะถึงโรงงานแล้วนะครับทุกคน โค้งข้างหน้านี้ก็ถึงแล้ว เตรียมตัวนะครับ แม่ต้องตื่นเต้นมากแน่ๆเลย ป้าป้านานาที่โรงงานก็คงตื่นเต้นไม่แพ้กัน ทุกคนแม่รู้ว่าแม่กับน้องจะมาด้วย ไปครับแม่ อาจจะแปลกตาไปบ้างนะครับ ผมต่อเติมไปเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปที่ห้องรับรองก่อนนะครับ หลังจากนั้นแม่จะไปดูตรงไหนก็ค่อยไป ตะวันเดินรอปลายลดา เขาแตะข้อศอกหญิงสาวให้เดินไปพร้อมกัน ขอบคุณค่ะพี่ตะวัน เธอเดินคู่ไปกับเขา คุณป้าดุจเดือนเดินนำหน้า ตามด้วยประภาสและการดารา เธอคิดว่าจะเดินตามหลังทุกคนไป เขาก็ยังอุตส่าห์ยืนรอ เพื่อที่จะได้เดินไปด้วยกัน นี่ถ้าน้องปลายมาฝึกงานที่โรงงานพี่ สงสัย พี่ตื่นแต่เช้ามาโรงงานทุกวันแน่ๆเลย เขาพูดลอยๆ แหม พี่ตะวันมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ปลายฝึกงานเสร็จแล้ว ปลายลดายิ้มขำกับคำพูดของเขา ดีจังเลยนะคะ พี่ไม่ต้องเข้ามาดูงานทุกวัน โชคดีมากเลยที่มีลูกน้องที่ไว้ใจได้ น้อยคนนะคะที่จะได้เจอแบบนี้ ครอบครัวพี่ตะวันโชคดีมากเลยค่ะ เธอชวนเขาคุยเรื่อยๆ ใช่ครับ พนักงานทุกคนรักพ่อกับแม่พี่มาก จริงๆ ตั้งแต่รุ่นปู่กับย่าแล้วนะน้องปลาย พ่อกับแม่พี่สืบทอดกิจการ เพราะแบบนี้ไงถึงทำให้พี่ต้องสู้ แต่กว่าจะสบายเหมือนทุกวันนี้ก็แทบแย่เหมือนกัน พี่ถึงไม่มีเวลามีแฟนเลย คนที่เคยคบด้วยเขาก็ไม่รอ บางคนเขาก็อยากสร้างครอบครัว อยากมีเวลาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่พี่เป็นคนไม่ค่อยมีเวลา เลยทำให้สาวๆเขาต้องถอยออกไป เขาพูดไปเรื่อยๆแต่ก็ กลับมาทำหน้านิ่งเมื่อเห็นว่าคนข้างๆไม่สนใจเขาเลย น้องปราย เขาหันมามองหน้าหญิงสาวตรงๆพูดเสียงดัง น้องปรายครับฟังพี่อยู่ไหม พี่พูดตั้งนานนี่ไม่สนใจกันเลยเหรอครับ พี่ตะวันคะเบาหน่อยก็ได้ค่ะนี่ไม่ใช่ที่บ้านนะคะ พี่เป็นผู้บริหารระมัดระวังตัวหน่อยเถอะค่ะ เดี๋ยวมีใครไม่ได้ยินเข้าเขาจะนินทาเอา พูดไปเรื่อยเปื่อย ปารดาเลยต้องเตือนเขาให้เบาเสียงลงบ้าง นี่น้องปรายดุพี่เหรอครับ พี่ต้องซ้อมกลัวไว้ก่อนจะได้ชิน ตะวันหันมายิ้มให้ปรายลดาทำหน้าจริงจัง ไปค่ะเดินเร็วๆทุกคนรอที่ห้องประชุมแล้ว เหลือแต่เราสองคนมั้งเนี่ย หญิงสาวหันมาดันหลังเขาให้เดินเข้าห้องประชุมใหญ่ พออยู่ต่อหน้าพนักงานที่มีทั้งยึดรุ่นใหญ่รุ่นกลางรุ่นเล็ก ตะวันก็กลายเป็นผู้บริหารที่มาดเนียบมาก บุคลิกของเขานิ่งน่าเชื่อถือสมกับเป็นผู้บริหาร ไม่มีทีท่าเหมือนที่อยู่กับปรายลดาเลย สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณพนักงานทุกท่านเลยนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมานานมากช่วยเหลือกันตลอด ถ้าไม่มีพวกพี่ป้าน้าอา โรงงานเราคงไม่ได้ก้าวมาไกลถึงขนาดนี้ ผมเป็นตัวแทนของครอบครัว ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ ตะวันกล่าวปิดท้ายหลังจากการประชุมเสร็จสิ้นลง ทุกคนแยกย้ายกันไปทำงาน วันนี้ดูแม่เขามีความสุขมากๆช่วงนี้เขาเห็นท่านยิ้มบ่อยๆ คงสบายใจและลืมความโศกเศร้าที่เสียสามีไปได้บ้างแล้ว เขาเองก็ตั้งใจว่าจะดูแลแม่กับน้องให้ดีที่สุด เขาจะไม่กลับไปเป็นคนที่เย็นชาหน้านิ่งเหมือนเดิม จริงๆเขาต้องขอบคุณปลายลดาเพราะตั้งแต่เธอเข้ามาในชีวิตเขาทำให้เขาเปลี่ยนไปในทางที่ดี แม่ครับเย็นนี้เรากินข้าวที่ไหนกันดีครับ แม่เหนื่อยไหมอยากกินข้าวนอกบ้านไหม ป้านวลทำไว้แล้วลูก กลัวเราไม่กลับไปกิน โทรหาแม่ตั้งแต่อยู่ในโรงงานแล้วกลับไปกินที่บ้านกันดีกว่าหรือสาวๆอยากไปกินที่ไหนกันไหม ไปส่งแม่ที่บ้านก่อนก็ได้นะลูก แม่ตึงขาเต็มทีวันนี้เดินมากไปหน่อยใช้พลังงานเยอะ ขนาดนี้ยังคุยไม่ครบคนเลย นางดุจเดือนพูดแล้วก็หัวเราะอย่างอารมณ์ดี สาวๆว่าไง อยากไปกินข้าวนอกบ้านกันไหม ตะวันถามคนข้างหลัง ไม่ดีกว่าค่ะ การกับปรายไม่อยากไปแล้วปวดขาเหมือนแม่ และตอนนี้อยากอาบน้ำมากเลยค่ะ การดาราตอบพี่ชาย เดี๋ยวนี้เธอกล้าที่จะคุยกับพี่ชายมากขึ้น สมัยก่อนที่จะเจอปรายลดาเธอกลัวและไม่ค่อยกล้าคุยกับตะวันเลย มีอะไรต้องผ่านแม่ตลอด งั้นเราก็กลับบ้านกันนะ กลับไปอาบน้ำนอนพักเอาแรงสักหน่อย เย็นๆค่อยออกมาหาอะไรกินก่อนนอน ตะวันสรุป เขาขับรถกลับบ้านอย่างมีความสุข วันนี้ได้พาแม่มาเที่ยวโรงงาน ตั้งแต่พ่อเขาเสียชีวิต แม่ก็ไม่มาเที่ยวโรงงานอีกเลย เพราะอะไรเขาก็ไม่อยากเดา แต่วันนี้เห็นแม่มีความสุข เขาก็ดีใจมากๆแล้ว เผื่อน้องการจะสนใจเรื่องโรงงานบ้าง แต่เขาก็ไม่ได้อยากเร่งน้องให้มากนัก ปล่อยให้การดาราตัดสินใจเอง เขาตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่บังคับน้อง แต่จะคอยบอกและชี้แนะสิ่งดีๆให้ ตะวัน ผมขอใช้ห้องทำงานสักหน่อยนะ ผมได้แบบจากคุณป้าแล้ว น้องการก็เห็นชอบด้วย ผมจะร่างแบบคร่าวๆให้ทุกคนดูคืนนี้เลย อาจต้องขอใช้โต๊ะทำงานด้วย ได้เลย สงสัยตรงไหนก็ถามน้องการได้เลย น้องการพาพี่พาดไปที่ห้องทำงานพี่ที อย่าลืมเตรียมน้ำดื่มไปด้วยนะ ห้องนั้นไม่มีตู้เย็น ได้ค่ะพี่ตะวัน เชิญทางนี้เลยค่ะพี่พาด การดาราเดินนำหน้าประภาสไปที่ห้องทำงานของตะวัน เชิญพี่พาดตามสบายเลยนะคะ การดาราเดินไปเปิดแอร์ให้เขา เดี๋ยวการออกไปเอาน้ำดื่มเข้ามาให้ สักครู่นะคะ การดาราเดินออกไปแล้ว ประภาสมองตามหลังของเธอไปจนลับตา นี่เขาหน้าตาน่ากลัวมากหรือไงนะ การดาราดูมีท่าทางเหมือนเกรงๆเขา น่าเอ็นดูจังเลย อ้าว น้องการเตรียมน้ำไปให้พี่พาดเขาแล้วเหรอ ตะวันเห็นว่าน้องสาวเขารีบออกมาจากห้องทำงานเร็ว การจะช่วยปลายเก็บโต๊ะล้างจานก่อนค่ะ แล้วก็ว่าจะอาบน้ำก่อน เหนียวตัวมาก เสร็จแล้วถึงจะเตรียมน้ำไปให้พี่พาดอีกครั้งค่ะ การไปอาบน้ำก่อนได้เลย ยิ่งเป็นภูมิแพ้ วันนี้เจอฝุ่นเยอะเดี๋ยวจะคัน เหลืออีกนิดเดียวเอง ปลายทำคนเดียวได้ ปลายลดาบอกเพื่อนสาว แค่นี้เอง แป๊บเดียวก็เสร็จ โอเค งั้นการขึ้นไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวจะเข้าไปหาพี่พาดอีกรอบ พี่ชอบจัง อยากอยู่แบบนี้ตลอดเวลาเลย ตะวันช่วยปลายลดาเก็บถ้วยจาน พี่ตะวันไม่ต้องค่ะ ปลายทำเอง พี่ไปนั่งเฉยๆดีกว่าค่ะ ปลายล้างแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว แล้วก็เป็นดังที่เธอพูด หญิงสาวล้างถ้วยจาน แก้ว คล่องแคล่วมาก เธอถอดผ้ากันเปื้อน หันมาหาคนที่นั่งยิ้มอยู่ที่โต๊ะอาหาร เสร็จแล้วใช่ไหมครับปะเราออกไปซื้อขนมมากินก่อนนอนดีกว่า ปล่อยให้พาดกับน้องการทำงานกันไป เดี๋ยวกลับมาค่อยเรียกเขามากินด้วย ไม่พูดอย่างเดียวเขายังส่งสายตาอ้อนเสียจนคนโดนอ้อนต้องยอมตามใจ ออกไปซื้อขนมกับเขา พี่ตะวันนี่นะแทนที่ปรายจะเป็นคนขี้อ้อนกลายเป็นพี่อ้อนเสียเอง หญิงสาวพูดและเดินเกาะแขนเขาออกไปที่รถ ตัวเธอเองก็รู้สึกมีความสุขมาก พอปล่อยใจให้ไปตามอารมณ์และความรู้สึกมันมีความสุขแบบนี้นี่เอง แล้วน้องปรายไม่อยากอาบน้ำก่อนเหรอครับ อาบก่อนก็ได้นะพี่รอได้ เขาชอบแบบนี้ชอบที่หญิงสาวพูดคุยกับเขาเกาะแขนเขาป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆนี่เขาคงติดเธอมาก อยากอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดเวลา คิดแล้วก็อยากให้เธอรับปริญญาเสียเร็วๆ ก็จะได้จัดการให้เรียบร้อยเรื่องการสู่ขอ